สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้วันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เอ่อเมื่อวานนี้ได้วาดรูปหลวงจู หลวงจูนะครับหลวงจู ฝึก กำลังภายใน โดยการยกหิน ก้อนโตๆนี้ออกกำลังทุกวัน โชว์ให้ หลวงจูนี่คือผู้ที่อายุ มากเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าปีขึ้นไปนะครับแล้วก็โชว์ พละกำลังภายใน ยกหินก้อนนี้ ออกกำลังทุกเช้าทุกวันนะครับก็ เป็นการโชว์พลังภายใน ว่ามีพลังพละกำลังขนาดไหนนะครับผม ก็ วาดรูปนี้ไว้โชว์ให้กับ พวกเพื่อนฝูงมิตรภาพที่ เป็นผู้ติดตามในรายการ YouTube ได้ดูนะครับผม วันนี้ก็เลยมาถ่ายทำ วิดีโอเก็บไว้ให้กับสมาชิกทุกท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านได้ดู เป็นขวัญตาครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ